เออบอลอัดเดือกบักพี่บ้าสวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นการแบ่งกลุ่มนะครับ มีอุเจน มีบักโยยี่สามมึงยี่สามหรือยี่หก
ครับผมยี่สิบสาม
บักวันชัยสิบแปด <coughs> แล้วก็ควายอีกตัวหนึ่ง อ่า ต่อไปเป็นกลุ่มที่หนึ่งทีมที่หนึ่งนะครับ จับมาอุเทศมึงจับมา
พี่วันไทยหายที่
ทางออกทางพร้อม กลุ่มหนึ่งทีมที่หนึ่งมกยี่สิบสองโอเคมกยี่สิบสองนะจ๊ะอืม
พี่วันไทยที่
เอาบอต้องทายเอาต่อไปกลุ่มสองทีมที่หนึ่ง
ผมอ่ะ
จับจับอืมกลุ่มสองทีมที่หนึ่งทางออกพร้อม พีออกมาพีใส่กล้องมกยี่สิบห้ายี่ ยี่สิบห้าต่อไปกลุ่มสามกลุ่มสามทีมที่หนึ่ง
ไอ้วันมาจับไอ้วัน ไอ้วันมาจับหัวหน้ากลุ่ม
อ้าวเร็วเร็วเร็วกลุ่มสามทีมที่หนึ่งนะครับ บักวันชัย ทางออก
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกยิ้วกลุ่มสามทีมหนึ่งยี่สิบหกอ่าต่อไปกลุ่มที่หนึ่งทีมที่สอง
อ่า
กลุ่มหนึ่งทีมที่สอง
สามสิบสอง
สามสองโอ้มีแต่เด็กหน่อย กลุ่มที่สองทีมที่สอง
ทุกอัปเดตอะ
เออ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามบ้า อ้าว
ตาย
ทีนี้
คุณไปใส่
กลุ่มที่สามยี่สิบหกเอ้ยกลุ่มที่สามบักวันชัย
ไปกับแม่ก็จะ ได้จับ
ครับ
กลุ่มที่สามทีมที่สอง
เจ้าเป็นคนกลุ่มสาม
อืม
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่โอ้ อ้าวกลุ่มที่หนึ่งทีมที่สาม
กลุ่มที่หนึ่ง
อืม
สามสิบเอ็ด
สามเอ็ด
เชียโอ้
กลุ่มที่สอง
อ้าวกลุ่มที่สองทีมที่สาม
โอ้เจอแต่สายแข็งอะ
สามสิบ
สามสิบ
โอ้ยี่สองเจอสายแข็งไง
เอาโดโดนัทด้วยโดนัทโดนัท
เออโดนัทกลุ่มที่
พี่บ้าน
พี่ว่าพี่ว่า
สาม ทีมที่สาม ไก่เบิดแล้วไก่เบิดแล้ว เอียงนั่นสามสิบสาม
สาม
สาม
โอเค อ่าทีมสุดท้ายครับกลุ่มที่หนึ่ง
ทีมจุดใต้เทสจังไหนอาจารย์มันมาคบกัน
ครบตัวเนาะ มันเหลืออยู่สามใบบ่แม่นเหรอ
เออมา
สิบสอง สิบสองนี่คือประมาณว่าทีมที่ยังไม่เข้ามาถ้าไม่มีทีมมาสมัครแสดงว่ากลุ่มหนึ่งจะเตะกันสามทีมนี่แหละ
โอเคครับผมเข้าใจ
อืม แต่ตารางยังเหมือนเดิม
ครับ
ไอ้มาเร็ว
อ่าต่อไปทีมที่สอง
เอาเดี๋ยวผมผมก่อนบอก ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดนั่นแสดงว่า
แม่ตายแล้วนิดหน่อยเดี๋ยวที่สายผมอ่ะ
ยี่สิบเจ็ดกลุ่มสองเสร็จกลุ่มที่สามก็เหลือทีมสุดท้ายคือทีมสิบเอ็ด ผมนี่เก่งนะครับยังกับซุนหงอคงเฮ้ยรู้ได้ไงว่าจะเป็นทีมสิบเอ็ดเปิดดูสิ
ยัง พี่วันเปิด
โอ้ยมันมันจะเป็นทีมสิบเอ็ดจริงหรือเปล่านะทีมสิบเอ็ดหรือเปล่า ทีมสิบเอ็ดจริงหรือเปล่าโอ้โหแม่นยังจับวาง
เอามันติดตั้งไหนสิบเอ็ดกับสิบสองนี่
สรุปตามนี้นะครับคือไอทีมสิบสองกับสิบเอ็ดนี้คือมันมีทีมยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถอนตัวไป
อ่า
ก็เลยเหลือสิบทีม แต่เพื่อให้ลงตัวก็เลย ก็ประมาณนี้ครับ ถ้ามีทีมสมัครมาตามหลัง ก็เล็งไว้ว่าอาจจะเชิญมจรมา หรือว่าไผ่ดำทีมแชมป์เก่า
กูถอยมา
ถ้าไม่มีใครมาก็แสดงว่ากลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสามจะเตะกันสามทีมเดี๋ยว
ทีมมา
ตายได้ยี่สิบสามตาย
ตารางก็เหมือนเดิมครับ ส่วนกลุ่มสองก็เตะกันสี่ทีมครับ แล้วก็เอาที่หนึ่งของแต่ละกลุ่มเข้ารอบเพื่อจะไปชิงแชมป์ต่อไปกับอาวุโส
เอาเอาเราเราเราสมมติสองทีมนี่มันไม่ทรงล่ะเราทีมนี่สิซิ่งกับไผ่
ไหน สองทีมนี้ไม่ส่ง เดี๋ยวผมจะจัดตารางให้ดูครับ
โอเค
แสดงว่าถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าเวลายิบยิบหกเจอทีมสิบเอ็ดมันไม่มีทีมใช่ไหมคุณก็ลงซ้อมกันเองสิครับ
อัพชนะ ไม่ไม่อันนี้ผมเข้าใจสมมติว่าแชมป์กลุ่มกลุ่มที่หนึ่งแชมป์กลุ่มกลุ่มที่สองแชมป์กลุ่มกลุ่มที่สามมันก็เข้าสามทีมแล้วอีกทีมหนึ่งอ่ะ
อ่า เออแชมป์กลุ่ม ใช่ ก็ถูกอีกทีมหนึ่งของอาวุโสเองครับ
อ๋อเข้ามาชิงกัน
ใช่ เพราะฉะนั้นอาวุโสนี่จะได้สองถ้วย
อ๋อโอเคเข้าใจ
ถ้วยหนึ่งคือจากประเภทอาวุโสและสี่ทีมน่ะใครได้แชมป์ก็ถ้วย
เข้าใจครับเข้าใจ ไอซี
แล้วก็มาชิงนี้อีกอาวุโสจะได้ double แชมป์
โอเค
โอ้โอเคนะครับ
โอเค
โอเคเป็นธรรม